สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำคมขำขัน พื้นที่เล็กๆ ที่จะมาเติมแรงบันดาลใจ เติมไฟ เติมรอยยิ้ม และแน่นอนครับ เติมเสียงหัวเราะเล็กๆ ให้กับชีวิตของคุณ วันนี้ผมมีอะไรพิเศษมากๆ มาฝากครับ กับหัวข้อที่ฟังแล้ว คุณจะอยากลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ ทันที 30 ข้อพัฒนาตนเองที่คุณทำได้ง่ายๆ แต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณแค่เปลี่ยนบางพฤติกรรมเล็กๆ ปรับบางความคิดนิดๆ แล้วอีก 3 เดือนจากนี้ คุณกลายเป็นคนที่เก่งขึ้น แกร่งขึ้น และมีความสุขขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ฟังดูดีไหมครับ โอเค ไม่พูดมาก เราไปลุยกันเลย ตื่นเช้า 30 นาที เพื่ออยู่กับตัวเอง ฟังเสียงความคิดไม่ต้องรีบทำอะไร แค่หายใจลึกๆ และบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันพร้อมแล้ว ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว หลังตื่นนอน เพื่อปลุกระบบร่างกายให้สดชื่น เหมือนปลุกคอมให้บูตเครื่อง อ่านหนังสือวันละหน้า แค่หน้าเดียวก็พอ อย่าประเมินพลังของหนึ่งหน้าต่ำไป เลือกคบคนที่ทำให้คุณยิ้ม ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณเครียด แล้วอ้างว่าเขาเป็นห่วง พูดกับตัวเองดีๆ เหมือนที่คุณพูดกับเพื่อนที่คุณรักที่สุด จดบันทึกทุกวันว่า วันนี้ขอบคุณอะไรบ้าง อย่างน้อย 3 ข้อ บางทีเรามัวแต่วิ่งหาโชคดี จนลืมว่าเรามีโชคดีอยู่ทุกวัน หัวเราะให้มากขึ้น แม้บางวันอาจจะต้องแกล้งหัวเราะก่อน แล้วเดี๋ยวหัวใจก็ตามมาเอง หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใครในโซเชียล เพราะ Facebook ไม่ใช่กระจกสะท้อนชีวิตจริง ลองพูดคำว่า ไม่เป็นไร กับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แล้วคุณจะพบว่า โลกไม่ได้พัง ถ้าเราไม่เอาชนะทุกอย่าง ตั้งเป้าเล็กๆ ทุกเช้า เช่น วันนี้จะไม่บ่นหนึ่งวัน แค่นี้ชีวิตก็ท้าทายแล้วครับ <laughs> เอ้า นี่แค่ 10 ข้อแรกนะครับทุกคน ยังเหลืออีก 20 ข้อที่แต่ละข้อรับรองว่าโดนใจแน่นอน ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ เช่น อาบน้ำตอนเปิดเพลง หรือเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน หยุดบ่นเรื่องที่เปลี่ยนไม่ได้ แล้วใช้พลังไปเปลี่ยนเรื่องที่คุณทำได้ดีกว่า ฟังพอดแคสต์อย่างเช่นตอนนี้ไงครับ แทนการเปิดดราม่า แล้วคุณจะรู้ว่า หูของคุณมีค่ามากกว่าฟังแต่เรื่องลบ ใช้เวลาอยู่กับคนที่รัก โดยไม่หยิบมือถือขึ้นมาเลย 30 นาที โลกไม่พัง มือถือไม่ระเบิด อย่าลืมบอกขอบคุณกับตัวเองทุกวัน ที่ยังสู้ ยังเดิน ยังยิ้ม แม้หลายอย่างจะยังไม่สมบูรณ์ หัดปฏิเสธให้เป็นด้วยคำพูดสุภาพแต่ชัดเจน เช่น ขอบคุณนะ แต่ครั้งนี้ขอผ่านครับ แทนที่จะกลัวผิดพลาด ลองเปลี่ยนเป็น กลัวไม่ลองมากกว่า เปลี่ยนคำว่า ต้องทำเป็น ได้ทำ เช่น วันนี้ฉันได้ทำงาน ฟังดูขอบคุณชีวิตมากขึ้นใช่ไหมครับ ลองตั้งเวลาเล่นโซเชียล ไม่ใช่ให้โซเชียลเล่นคุณ ทุกคืนก่อนนอนให้ถามตัวเองว่า วันนี้เราได้ให้อะไรกับใครบ้างหรือยัง โอเคครับ เรามาอีก 10 ข้อสุดท้ายที่ผมอยากให้คุณจดไว้เลย พูดคำว่า รักตัวเองออกมาดังๆ วันละหนึ่งครั้ง ไม่ต้องอายใคร เพราะถ้าคุณไม่รักตัวเอง ใครจะทำหน้าที่นั้นแทนคุณ อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมถึงจะเริ่มทำ เริ่มทั้งที่ยังกลัว ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย เลือกฟังสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตเรามีค่า อย่างเช่น ช่องคำคมขำขันนี่ไงครับ หาเวลาว่างให้ตัวเองอย่างตั้งใจ อย่างน้อยอาทิตย์ละ 1 ชั่วโมง พูดคำว่าขอโทษให้เป็น เพราะมันไม่ทำให้คุณดูอ่อนแอ แต่มันแสดงว่าคุณเข้มแข็งพอที่จะยอมรับความผิดพลาด เชื่อเถอะครับว่า บางครั้งการนิ่งเฉยก็คือคำตอบที่ดีที่สุด อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว หาใครสักคนที่คุณไว้ใจ แล้วเล่าให้เขาฟังบ้าง ใช้เสียงหัวใจนำทางบ้าง ไม่ใช่แค่เสียงตรรกะเสมอไป อย่ารีบเกลียดตัวเอง เพียงเพราะวันนี้คุณยังไม่ดีพอ และข้อสุดท้ายครับ ยิ้มให้ตัวเองในกระจกทุกวัน เพราะคนในกระจกคนนั้น เขาสู้มามากกว่าที่ใครรู้ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน กับ 30 ข้อพัฒนาตนเอง ที่ไม่ได้ต้องใช้เงินล้าน ไม่ต้องใช้คอร์สแพงๆ แค่คุณเริ่มจากตัวคุณเอง ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำคมขำขันไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณยิ้มได้ทุกวัน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ